สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้วันว่างอีกหนึ่งวันแล้วก็คือไม่มีอะไรทำนั่นแหละ <laughs> ทุกคนนะไล่ดูคอมเมนต์ไอตัวคอมเมนต์ที่ผ่านๆมาว่ามีใครเคยถามเรื่องอะไรบ้างนะครับก็เลยสะดุดอยู่คำถามหนึ่ง ไม่ใช่คำถามเดียวสิหลายๆคำถามว่า ผมใช้กล้องแล้วก็อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำคลิปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกต่อ แล้วก็ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าผมใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างในการทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวแรก เริ่มเดิมทีเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตั้งแต่เริ่มทำช่องมาก็คือตัว นี้นะครับ นี่ ตัว GoPro Hero 7 Black ตัวนี้นะครับผม ก็ใช้มาอยู่ประมาณ ปีถึง2ปีนะครับจะเริ่มสังเกตว่าตัวรายการแรกที่ถ่ายก็คือ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลิปตัวที่คลิปแรกเลยอ่ะไอตัวที่ของตลาดปัดนะครับที่บอกว่างบ500อะไรพวกนั้นนะ ก็ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้ข้อดีมันก็คือมีระบบ Hyper Smooth นะทุกคนเวลาถือถ่ายถือเดินถ่ายอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ใช้ ไม้กี่บอลนะครับ ใช้ตัวนี้ถ่ายได้เลยแต่ว่าข้อเสียมันก็จะมีอยู่ หลักๆก็คือเวลาเจอในที่แสงน้อยเนี่ย มันจะ ภาพมันจะมืดนะครับผมมันจะไม่ค่อยสว่าง เดิมทีเนี่ยผมกะว่าจะใช้แบบเนี้ยยาวๆไปนะครับ แต่ทีนี้เพลินว่าไปเจอวันที่ ฝนตกนะครับมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ฝนตกแล้วเวลาเดินคือพอฝนตกเนี่ยสภาพอากาศภายนอกเนี่ยมันก็จะมืด แล้วก็ภายในโดมในตลาดนะครับมันก็จะมืดตามพอมันมืดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตัวกล้องตัวเนี้ยมันไอ้ระบบการสั่นของมันเนี่ย พอมันเจอแสงน้อยปุ๊บการสั่นมันจะ เขาเรียกว่าทำงานได้ไม่เต็มที่หรือว่าบางจุดบางส่วนก็ไม่ทำงานเวลาถ่ายไปมันแบบ มันจะสั่นนะทุกคนนั่นแหละ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้อง มีเสริมแล้ว <laughs> มันต้องมีเสริมแล้วละถ้าใช้เฉพาะตัวนี้เนี่ย เวลาเราไปถ่ายทำ ในที่แสงน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ ภาพที่ได้เนี่ยมันคุณภาพมันไม่ได้นะแล้วก็ไฟมันจะเสียแล้วก็คนดูก็จะ ไม่ค่อยแฮปปี้กับการดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็เลย ในหัวก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะเรา เพิ่มจากตัวนี้อยากได้แบบ กันสั่นแบบ mechanical อีกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็มองอยู่ว่าไอตัว GoPro Hero 9 เนี่ยมันจะ ตอบโจทย์เราไหม อะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายก็ เป็นตัวนี้นะครับผมให้ดู ตอนนี้ล่าสุดก็คือตัวDJI Pocket 2 นะครับ อันนี้ เดิมทีเนี่ยผมไปดูรีวิวของหลายๆที่นะครับทุกคน เรื่องของความ smooth เรื่องของแสงของอะไรอย่างเงี้ยไอเรื่องของ การถ่ายในที่แสงน้อยหรือไม่ก็ใน การถ่าย นอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องความคล่องตัว ถ้าแบบไม่ action นะ ถ้าถ่ายแบบการ vlog การอะไรพวกเนี้ยมันใช้ตัวนี้ได้ดีก็คือตัว DJI Pocket 2 เรื่องการเก็บเสียง เรื่องของการเก็บ detail ในที่แสงน้อยอะไรเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างดีกว่าตัว GoPro Hero 9 นะครับผมก็เลยว่าทางนั้น เรามีตัว 7 อยู่แล้ว ตัวต่อไปเราก็เป็นตัวที่เป็นการสั่นแบบ Mechanical ดีกว่าเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้แบบเอาไปลุยฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาไปลุยน้ำเลยก็คงจะเป็นตัว 7 เหมือนเดิมก็ใช้ housing อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือถ่ายทั่วไป ในการถ่าย vlog ถ่ายเดินตลาดอะไรพวกนี้ตัวนี้เนี่ย <coughs> ผมชอบมันอย่างหนึ่งก็คือเวลา เราเดินไปเนี่ย มันจะค่อนข้างนิ่งนะครับผมแล้วก็เสียงรอบข้างเนี่ย ตัดได้ดีเยอะ มากนะครับผมคือผมไม่ต้องใช้ตัวไมค์ที่เป็นตัวแยกหรือไม่ก็ไมค์ที่แบบ เพิ่มไมค์อัดเสียงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับคือใช้ตัวเนี้ยใช้ทีเดียวยาวๆเลย นะครับ ตัวนี้ ข้อเสียมันก็คือจอข้างหลังเนี่ยมันเห็นไหมครับ มันจะค่อนข้างเล็กเวลาเราถ่ายเราก็ต้องคอยพยายามมองตามมันนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกคือเวลาถึงสถานการณ์ตอนนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าการถ่ายเนี่ย คือ มันเป็นสัญชาตญาณของ คนนะเนาะเอาง่ายคือคนนั่นแหละคืออะไรที่มันมองคือเรามองอยู่ตอนเนี้ยอาจจะเห็นว่าจอมันเล็กแต่พอเราไปถ่ายทำจริงๆเนี่ยมัน อย่างเงี้ยมันก็มองได้อะคือเอาโฟกัส สิ่งที่เราสนใจนะไว้ตรงกลาง พอตรงกลางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะถ่ายแผ่นไปแผ่นมาอะไรเงี้ยได้คือ มันจะแตกต่างจากตัว GoPro มันสามารถหันได้ทีเดียวแบบ รวดเร็วอะแต่ตอนนี้มันต้องอาศัยความหน่วงระยะเวลาของมัน นิดหนึ่งเขาต้องปรับตัวนิดนึงอะครับผมแต่ว่า ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับตัวนี้ มาดูอีกตัวดีกว่า พอหลังจากที่ได้ตัว DJI Pocket 2 ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ คิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ เรามีแต่แบบ กล้องที่มันออกนอกสถานที่นะครับ กล้องที่แบบถ่ายภายใน เขาเรียกว่ายังไงภายใน indoor มันไม่มี ก็เลยคิดในหัวคิดว่าถ้างั้นอ่ะเราน่าจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเดิมทีเนี่ยใช้โทรศัพท์ในการถ่ายเวลาอยู่ในห้องหรือว่าผมถ่ายรีวิวเนี่ยผมใช้โทรศัพท์นะครับถ่าย จริงๆแล้วใช้โทรศัพท์มันก็ดี ดีอย่างหนึ่ง ก็คือมันสะดวกแล้วก็มันง่ายแต่ทีเนี้ยโทรศัพท์บางรุ่นมันก็ให้ไฟล์วิดีโอที่มันค่อนข้างที่ เขาเรียกว่ามันไม่แน่นอนเขาเรียกว่าเวลาถ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีน้อยค่อนข้าง เยอะแล้วก็ การโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเวลาแสงมันมืดมันสว่างอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากัน ก็ว่าถ้างั้น เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นตัว Canon EOS M50 ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันเองนะครับผม ส่วนไอ้เรื่องไมโครโฟนในการถ่ายทำ ไมโครโฟนในการถ่ายเนี่ยส่วนมากเวลาออกนอกสถานที่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ติดไปด้วยเพราะว่า แค่เอาตัว GoPro Hero 7 กับตัวDJI ตัวเนี้ยมันก็โอเคหมดละในการถ่ายเสียงมันก็ค่อนโอเคถ้ามันไม่โอเคก็สามารถปรับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไมค์ที่ใช้ภายใน เวลารีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวแรกที่ผมใช้ก็คือตัว ไมค์ Boya ไมค์เป็นไมค์ลาวาเลียนะครับ Boya BY M1 ตอนนี้นะครับ Boya BY M1 จะบอกว่าตัวนี้เสียงดีมากนะครับผม หลังจากที่เราได้ลองใช้อ่ะคือ รู้สึกว่าตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะผมใช้ไอ้เจ้าไมค์ตัวเนี้ยในการถ่ายนะครับเสียงนี่แบบ สุดบรรยายอ่ะก็คือ เทียบได้กับตัวไมค์แพงๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน ไม่สะดวกที่ว่ามันต้องต่อสายลากยาวอะไรอย่างเงี้ยไงก็เลย อยากจะหาเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นไมค์ shotgun บ้างอะไรเงี้ยก็ยังไม่ลืม ไอ้ค่ายเดิมเจ้าเดิมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นไมค์ Boya ตัวนี้เป็น Boya แต่จำรุ่นไม่ได้นะผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น โหผิดตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว BY MM1 มั้งแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น BY M1 มั้งครับน่าถ้าจะไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นไมค์ shotgun ที่ เนี่ยมีแค่นี้ แต่ว่าตัวมันเป็นโลหะนะครับผมตัวไมค์มันอะ ตัวเนี้ยเมื่อก่อนก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 กว่าบาทนะครับ ถามว่าใช้งานได้ดีไหม ถ้าใช้สำหรับ มือถือ ผมว่า ออกนอกสถานที่แนะนำเลยตัวเนี้ยดีนะครับผมใช้แล้วตอนที่ คลิปที่ผมถ่ายนอกสถานที่ที่ใช้มือถือช่วงแรกๆอ่ะ ผมใช้ตัวนี้แหละ ดีกว่ามือถือนะครับเพราะมันจะรับเสียงจากด้านหน้าตรงๆเลยไง ดีกว่าไป เอามือถือรับเสียงได้แบบ ทั้งโลกอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไป นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่หนีบปกเสื้ออยู่ตรงเนี้ย เป็นไมค์ไวเลสชื่อว่าตัวไมค์ Endoer นะครับผม ตัวนี้ มันลักษณะมันจะคล้ายๆกับไอตัว ไมค์ของ Rode อะ ไมค์ Rode หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวถอยให้ดูนะ เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ชื่อไมค์ก็จะเป็นตัวเนี้ย เห็นไหม Endoer ตัวเนี้ย ราคา ยังไม่พูดถึงราคาแล้วกันดูนี่ก่อน มันมีช่องต่อ เสียงนะครับผม แล้วก็ช่อง อะไรอ่ะ ช่องต่อไมค์แล้วก็ช่องต่อเสียงเข้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาใครที่จะใช้ไมค์อย่างอื่น หรือว่าใช้อุปกรณ์อื่นในการต่อเสียงเข้าอะไรเงี้ย มีนะครับตัวเนี้ย สามารถทำได้ แล้วก็มีตัว ปิดเสียง นะครับ เห็นไหม มันจิ๋วหลิวดีอะ ราคาพูดถึงราคาตัวเนี้ย ถูกกว่าของ โบย่านะครับ ตัวนี้ราคาผมซื้อมาเมื่อวันก่อน อยู่ที่ประมาณ 1,300 กว่าบาทนะครับ ไมค์ตัวเนี้ยนะ 1,300 มันจะมีตัว transmitter กับตัว receiver ชาร์จแบตโดยผ่าน สาย micro USB นะครับ ชาร์จทีนึงอยู่ได้ประมาณ 5 ชั่วโมงที่เขาบอกว่านะ 5 ชั่วโมง แต่ว่า กว่าจะชาร์จเต็มก็ใช้เวลาหลาย 2-3 ชั่วโมงเหมือนกันต่อหนึ่งอันนะครับ โอเค สำหรับผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ มาตอบคำถามเรื่องการใช้อุปกรณ์ จริงแล้วอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ตอนเริ่มทำคลิปทำช่องอ่ะ มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์ดี แต่ว่า ถ้ามีอุปกรณ์ดีมันก็ทำให้ ความน่าสนใจของคลิปเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่หลักๆมันอยู่ที่คอนเทนต์ในการทำคลิปนั่นแหละ ถึงอุปกรณ์ดีสักแค่ไหนคอนเทนต์ไม่น่าสนใจมันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับผม โอเค สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ